จากกรณีเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบผู้เสียชีวิตคือนางสาวสิริพรขันวงเสียชีวิตในพื้นที่สภ.บ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ต่อมาสามารถจับกุมนางสรารัตน์หรือแอม ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะขยายผลจนทราบว่านางสรารัตน์ได้มีพฤติกรรมในการวางแผนฆ่าเหยื่อจำนวนหลายราย โดยประสงค์ต่อทรัพย์สิน และหวังปลดหนี้ที่เอามาจากผู้ตาย ตามที่สื่อมวลชนและโซเชียลมีเดียได้นำเสนอไปแล้วนั้น จากกรณีดังกล่าวพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สืบสวนขยายผลการก่อเหตุของนางสรารัตน์ทั้งหมด ซึ่งต่อมาได้มีการตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนร่วมกัน ระหว่างตำรวจภูธรภาคสี่ ภาคเจ็ด และตำรวจกองปราบปราม เพื่อร่วมกันรวบรวมพยานหลักฐานในการสืบสวนคดีฆาตกรรมเหยื่อทั้งหมด ซึ่งขณะนี้คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนสามารถสรุปเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดของนางสรารัตน์ได้ทั้งหมด สิบห้า คดี สำนวนคดีทั้งหมด สิบห้า คดีนั้น ได้มีการสอบปากคำพยานมากกว่า เก้าร้อย ปาก มีเอกสารเกี่ยวกับคดีทั้งหมดมากถึง สองหมื่นหกร้อยห้าพัน แผ่น
คดีของ คุณสารัตน์เนี่ยนะครับนะถือว่าเป็นคดีที่ ดังไปทั้งโลกนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ในประเทศไทยที่ผ่านมานะครับนะเราก็มีฆาตกรต่อเนื่องนะมา หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบุญเพ็งเป็นไอซ์บุญเพ็งหีบเหล็กไอซ์หีบเหล็กหรือสมคิดนะครับแต่จำนวนศพนะครับที่ลงมือฆ่า ไม่ถึงขนาดนี้ นะครับมีห้าศพสามศพนะครับไอซ์นี่ก็สามศพนะบุญเพ็งก็ห้าศพนะครับ นะเพราะฉะนั้น รวมถึง ในต่างประเทศก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นในญี่ปุ่น ในเรื่องของแม่มดดำต่างๆในเรื่องของ อังกฤษนะครับนะก็ไม่ได้มีปริมาณการฆ่าการเสียชีวิตที่สูงขนาดนี้ ในเรื่องของ แอมเนี่ยนะครับนะเป็นการกระทำที่สร้างความสะเทือนขวัญมากนะครับนะตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงหกหกนะครับนะจนกระทั่งมา จบนะครับในปีหกหกนะครับถ้าหากว่าเราไม่สามารถยุติได้ก็จะมีศพ ที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดต่อไปอีก นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณชุดทำงานทุกส่วนนะครับเราใช้เวลาในการทำคดีนะประมาณ เกือบสองเดือน นะครับนะก็สามารถปิดสำนวนคดีได้หมดทุกสำนวน
โดยมีการดำเนินคดีผู้ต้องหารวมสามรายประกอบด้วย หนึ่ง นางสรารัตน์จำนวน สิบห้า คดี ความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่น และฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน เพื่อตัดเตรียมการ หรือเพื่อสะดวกในการที่จะกระทำความผิดอื่น เพื่อจะเอาหรือเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์ อันเกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิดอื่น เพื่อปกปิดความผิดอื่นของตน หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่น ที่ตนได้กระทำไว้ ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และปลอมปนอาหาร ยา หรือเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นใด เพื่อบุคคลอื่นเสพหรือใช้และการปลอมปนนั้นเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย สอง พันตำรวจเอกวิทูลจำนวนหนึ่งคดีความผิดเพื่อจะช่วยผู้อื่นมิให้ได้รับโทษหรือรับโทษน้อยลงรวมกันทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิด สาม นางธันนิชาหรือทนายแอมจำนวนหนึ่งคดีความผิดเพื่อที่จะช่วยผู้อื่นไม่ให้ได้รับโทษหรือรับโทษน้อยลงร่วมกันทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิดนอกจากนี้ในส่วนของผู้จัดจำหน่ายสารไซยาไนด์ในล็อตที่นางสรารัตน์ได้สั่งซื้อออนไลน์และนำไปก่อเหตุดังกล่าวต่อมาเจ้าที่ตำรวจสามารถตรวจยึดของกลางดังกล่าวไว้ได้ก่อนนั้นเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนขยายผลหาผู้ที่จัดจำหน่ายสารอันตรายดังกล่าวเพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าคดีดังกล่าวถือเป็นคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอีกคดีหนึ่งที่ผู้ต้องหามีการวางแผนฆาตกรรมเหยื่อมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปีใช้การวางยาพิษเพื่อให้เหยื่อเสียชีวิตในลักษณะเหมือนการเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยโดยภาวะการทำงานของหัวใจล้มเหลวเพื่อไม่ให้ญาติผู้ตายพบข้อพิรุธสงสัยโดยหวังเอาทรัพย์สินจากเหยื่อหรือเพื่อประโยชน์ในการล้างหนี้ที่เคยหยิบยืมกันมาในคดีนี้ได้กำชับให้เจ้าที่ตำรวจทำหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานกระทำด้วยความละเอียดรอบคอบและพยายามแสวงหาพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดเนื่องจากเหตุการณ์ผ่านมาเป็นระยะเวลาหลายปีอาจจะมีความยากลำบากในการรวบรวมพยานหลักฐานแต่เจ้าที่ทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่จนมีพยานหลักฐานมากพอสามารถสั่งฟ้องดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้